สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ KOMNA Channel แนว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 นะครับ คลิปในวันนี้ครับเราจะมาดู 10 นินจายอดอัจฉริยะกันดีกว่าครับ ในโลกนินจาครับจะเต็มไปด้วยนินจาที่เก่งกาจฝีมือร้ายกาจมากมายครับ แต่ว่าในหมู่นินจาเหล่านั้นครับก็ยังมีคนที่เก่งขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับ ซึ่งนินจาเหล่านั้นครับนินจาที่อยู่เหนือกว่าใครอื่นทุกคนครับจะถูกเรียกว่าเป็นนินจาอัจฉริยะครับ พวกเขาจะเพียบพร้อมไปด้วยความสามารถในการต่อสู้ครับ ความสามารถในการคิดวิเคราะห์แยกแยะครับ รวมถึงความสามารถในการวางแผนในการต่อสู้ต่างๆด้วยครับ และที่สำคัญเขามีความสามารถมาตั้งแต่เกิดครับ มีพรสวรรค์มาตั้งแต่เด็กครับ หรือว่าเรียกแบบรวบรัดว่าเป็นอัจฉริยะนั่นเองครับ ไปดูเลยดีกว่าครับว่า 10 นินจายอดอัจฉริยะในคลิปนี้มีใครกันบ้างครับ คนแรกที่ผมจะกล่าวถึงครับนั่นก็คือฮิวงะเนจิครับฮิวงะเนจิครับในตอนที่เขาเป็นเกนินครับแล้วก็ได้เข้าร่วมการสอบเพื่อที่จะได้เป็นจูนิน และในตอนนั้นครับเขาก็ถูกเรียกว่าเป็นเกนินที่เก่งที่สุดในโคโนฮะด้วยครับและด้วยความเป็นตระกูลฮิวงะครับที่ถือว่าเป็นตระกูลที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่บ้านตระกูลหนึ่งครับก็ทำให้เหล่าเด็กๆจากตระกูลฮิวงะถูกเรียกว่าเป็นอัจฉริยะโดยแต่กำเนิดเหมือนกันครับก็เหมือนกับพวกตระกูลอุจิวะนั่นแหละครับและตระกูลฮิวงะครับเขาก็จะแบ่งเป็นสาขานะครับในตระกูลนะก็จะมีสาขาหลักกับสาขาย่อยนะซึ่งเนจิเป็นคนจากตระกูลสาขาย่อยครับที่แม่งทั้งเก่งแล้วก็แข็งแกร่งกว่าตระกูลสาขาหลักอีกด้วยนะฮะคนที่จะถูกเรียกว่าเป็นอัจฉริยะต้องอย่างนี้นะครับจะเป็นสาขาหลักสาขาย่อยนะจะกากอะไรมาก่อนไม่เกี่ยวนะฮะสุดท้ายยังไงก็ต้องเก่งนะต้องเก่งแล้วก็ต้องเหนือกว่าชาวบ้านเขานะฮะคนต่อมาครับโอโรจิมารุอัจฉริยะนินจาผู้ตายยากตายเย็นนะครับเป็นลูกศิษย์ของโฮคาเงะรุ่นที่3ครับแล้วก็ถูกเรียกว่าเป็น3นินจาในตำนานอีกด้วยครับความเป็นอัจฉริยะไอหมอนี่ครับก็สามารถที่จะค้นคว้าวิจัยวิชานินจาหลายๆอย่างได้ครับก็อย่างเช่นค้นคว้าวิจัยนะครับจนสามารถสำเร็จวิชาสัมภเวสีคืนชีพได้ครับรวมถึงสำเร็จวิชาอมตะอะไรของตัวมันด้วยนะฮะและที่ยิ่งไปกว่านั้นครับโอโรจิมารุเนี่ยสามารถที่จะฝืนคาถาปิดผนึกสร้างอสูรได้อีกด้วยครับคือปิดผนึกสร้างอสูรเนี่ยคือตามความหมายของมันแล้วเนี่ยคือปิดผนึกปุ๊บเนี่ยคือมันต้องไม่กลับมาเกิดใหม่อีกแล้วมันต้องไม่มาโผล่มาหน้ามาอีกแล้วนะแต่ว่าแม่งดันทะลึ่งคลายคาถาปิดผนึกสร้างอสูรแล้วก็เรียกโฮคาเงะรุ่นก่อนทั้ง4รุ่นออกมาได้เฉยเลยอะอะไรมันจะขนาดนั้นครับและนอกจากเรื่องงานค้นคว้าวิจัยของโอโรจิมารุครับที่ถือว่าน่าจะเป็นคนที่เก่งที่สุดในโลกนินจาแล้วนะสำหรับเรื่องนี้นะเรื่องฝีมือการต่อสู้ครับโอโรจิมารุก็ไม่ได้เป็นรองใครเลยนะฮะก็เอาเป็นว่าเรื่องฝีมือในการต่อสู้นะครับฆ่าคาเซคังเงะมาแล้วครับรวมถึงฆ่าโฮคาเงะรุ่นที่3ครับซึ่งเป็นอาจารย์แท้ๆของตัวมันเองนะก็โดนโอจิมารุฆ่าไปเรียบร้อยแล้วนะก็เรียกได้ว่าเป็นนินจาที่เก่งทั้งเรื่องฝีมือในการต่อสู้ครับแล้วก็มีความฉลาดนะครับด้านมันสมองนะฮะเป็นอัจฉริยะที่หาตัวจับยากคนหนึ่งเลยนะครับคือโอโรจิมารุก็คือบอกตรงๆนะก็เป็นตัวละครที่ผมหมั่นไส้ตัวหนึ่งนะหาเรื่องทำดีๆกับเขาไม่ค่อยจะได้นะแต่ว่าพอดูรายละเอียดแล้วจริงๆนะยังไงก็ต้องยอมรับเขานะครับว่า ฝีมือนะครับแล้วก็ความชาญฉลาดของหมอนี่เก่งรอบด้านเหมือนกันนะฮะล็อกลีนินจากระบวนท่าสุดแข็งแกร่งสุดเร็วครับรวมถึงคิ้วหนาด้วยนะครับแล้วก็เป็นไอเข้มนะที่ซากุระเรียกอยู่เป็นประจำนะล็อกลีก็ถือว่าเป็นนินจากระบวนท่าที่เก่งที่สุดในโลกนินจาคนหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าล็อกลีเนี่ยใช้วิชานินจาใช้คาถานินจาหาเหวอะไรไม่ได้เลยนะครับไม่เคยเห็นมันใช้เลยนะฮะทำให้ล็อกลีครับมุ่งเน้นที่จะฝึกฝนกระบวนท่าอย่างเดียวครับคือไม่มีพรสวรรค์อะไรเลยนะไอตัวนี้ฮะแต่การที่เขามุ่งเน้นฝึกฝนกระบวนท่าจนทำให้เขากลายเป็นนินจากระบวนท่าที่เก่งที่สุดคนหนึ่งในโลกนินจาเนี่ยครับทำให้ครูไกอาจารย์หัวอกเดียวกับล็อกลีครับเรียกล็อกลีว่าเป็นอัจฉริยะแห่งความอุตสาหะครับเป็นอัจฉริยะด้านความมุมานะนั่นเองครับแต่ก็ถือว่าน่าสงสารลีครับคือล็อกลีคือแม่งทำหาอะไรไม่ได้เลยนะคาถาอัญชงคาถาอัญเชิญอะไรก็ไม่มีกับเขานะครับคุณครูไก่นี่ยังมีอัญเชิญเต่ามาให้เราได้เห็นบ้างนะ แต่ล็อกลีนี่คือเตะกับต่อยอย่างเดียวนะชิกามารุครับก็ถือว่าเป็นเพื่อนร่วมรุ่นรุ่นเดียวกับล็อกลีนะครับเนจิอะไรพวกนี้นะฮะก็เป็นนินจารุ่นรุ่นเดียวกันนะครับความอัจฉริยะของชิกามารุครับอย่างที่เรารู้นะครับว่าเขาเนี่ยไม่ใช่เป็นนินจาที่เก่งกาจในการต่อสู้อะไรสักเท่าไหร่ครับแต่ว่าเรื่องในการวางแผนนะที่จะพลิกแพลงสถานการณ์ภาพรวมครับให้ภารกิจนั้นสำเร็จครับ หรือว่าการวางแผนที่จะทำให้ตัวเขาเองมีสถานการณ์ครับและคุมรูปแบบการต่อสู้ให้เหนือกว่าศัตรูครับชิกามารุเนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดในด้านนี้เลยนะครับและสิ่งที่จะสามารถการันตีสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อตะกี้นี้ครับว่าชิกามารุมันเจ๋งอย่างนั้นจริงๆครับคือชิกามารุครับตั้งแต่มันเป็นเกรดนินแล้วครับมันมี IQ มากกว่า200นะครับและปัจจุบันนี้ครับก็เป็นที่ปรึกษาของโฮคาเงะรุ่นที่7นะครับคนบ้าบออะไรวะ IQ 200นะนี่มันไอน์สไตน์แห่งโลกนินจาชัดๆ คนต่อมาครับชิคาคุครับถ้าถามว่าชิกามารุทำไมมันเก่งอย่างนั้นทำไมมันฉลาดอย่างนี้ครับผมว่าก็คงจะได้เชื้อมาจากพ่อเขานี่แหละฮะชิคาคุก็ถือว่าเป็นนินจามันสมองแห่งโลกนินจาเลยนะครับความเฉลียวฉลาดของชิคาคุเนี่ยไม่ได้น้อยหน้ากว่าชิกามารุเลยนะครับแต่สิ่งที่ชิคาคุเหนือกว่าชิกามารุด้วยประสบการณ์ที่เยอะกว่าครับรวมถึงอายุที่เยอะกว่าครับทำให้เขาครับมีความสุขุมเยือกเย็นแล้วก็มีการวิเคราะห์แยกแยะในสถานการณ์ต่างๆที่เฉียบคมกว่าชิกามารุครับซึ่งในสงครามโลกนินจาครั้งที่4ครับชิคาคุก็ได้รับหน้าที่เป็นกุนซือใหญ่ของพันธมิตรนินจาด้วยครับในการที่จะวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆครับและก็ออกคำสั่งเพื่อตอบโต้ศัตรูครับรู้ว่าเจ๋งแล้วนะครับพ่อเจ๋งกว่าอีกนะฮะถ้าเมื่อกี้ชิกามารุเป็นไอน์สไตน์แห่งโลกนินจาครับชิคาคุก็ต้องเป็นพ่อของไอน์สไตน์อีกที <laughs> อะไรอย่างนั้นนะ คนอะไรมันจะฉลาดอะไรขนาดนั้นนะคนต่อมาครับซาโซริครับนินจานักเชิดหุ่นจากหมู่บ้านสึนะครับอย่าเพิ่งงงนะครับว่าเอ้ยทำไมซาโซริแม่งอัจฉริยะยังไงครับอัจฉริยะสิครับเพราะว่าในหมู่นักเชิดหุ่นด้วยกันครับซาโซรินี่คือแม่งเจ๋งมากครับเจ๋งจนถึงขนาดที่ว่าถูกยกย่องว่าเป็นนักสร้างหุ่นอัจฉริยะแห่งหน่วยเชิดหุ่นแห่งหมู่บ้านซึนะเลยครับถ้าเปรียบเทียบเรื่องฝีมือในหมู่ของนักเชิดหุ่นด้วยกันครับก็ยังมีอย่างตอนเช่นคันคุโร่ครับที่เคยปราบมือกับซาโซริครับในตอนที่ปราบมือกันครั้งแรกครับคันคุโร่ก็แพ้ไม่เป็นท่าครับ ลูกเล่นที่ได้ซ่อนไว้ในหุ่นเชิดของคันคุโร่ครับก็ถูกซาโซรินะครับรู้ไส้รู้พุงหมดเลยฮะแล้วว่ากันว่าความสามารถของนักเชิดหุ่นจะวัดกันที่จำนวนหุ่นที่คนคนนั้นเนี่ยสามารถเชิดได้ครับซึ่งย่าโจก็เคยโชว์โหดนะครับเชิดหุ่นทีเดียว10ตัวครับเป็นชุดหุ่นเชิดที่สามารถถล่มทั้งปราสาทได้ด้วยตัวคนเดียวนะแต่ซาโซริแม่งโชว์เหนือกว่าครับเชิดหุ่นได้เป็น100ตัวครับและซาโซริบอกว่าเขาสามารถถล่มได้ทั้งแคว้นด้วยตัวเพียงคนเดียวฮะนี่แหละครับอัจฉริยะครับมันต้องเหนืออย่างนี้ครับเทพเกินไปแล้วนะคนต่อมาครับอัจฉริยะนินจาซาสึเกะครับเป็นลูกศิษย์ของอัจฉริยะนินจาโอโรจิมารุครับสำหรับซาสึเกะนี่คือผมคงไม่ต้องบรรยายอะไรกันมากนะครับเพราะว่าพูดกันมาหลายคลิปเหลือเกินนะครับว่าความสามารถของซาสึเกะนี่คือสารพัดสารเพครับเยอะแยะไปหมดนะเก่งก็เก่งครับฉลาดก็ฉลาดครับหล่อก็หล่อด้วยนะเอาเป็นว่าตอนที่ซาสึเกะไปฝึกความเก่งกาจไปฝึกวิชาอยู่กับโอโรจิมารุนะครับโอโรจิมารุเนี่ยยังยกย่องซาสึเกะเลยนะครับว่าตัวเขาเองครับเขาถูกเรียกว่าเป็นอัจฉริยะนะครับแต่พอหันไปมองซาสึเกะครับตัวโอโรจิมารุเองเนี่ยยังรู้สึกว่าตัวซาสึเกะคือมันจะเก่งไปไหนอะไรอย่างนั้นเลยนะขนาดอัจฉริยะอย่างโอโรจิมารุยังยอมรับในตัวซาสึเกะครับคิดดูแล้วกันฮะคนต่อมาครับอุจิวะมาดาระครับเป็นอัจฉริยะจากตระกูลอุจิวะเช่นกันครับในตอนที่มาดาระยังเป็นเด็กอยู่ครับก็มีสงครามแบบว่าบ้าระห่ำเลยนะครับในตอนนั้นครับนินจาวัยเด็กนี่คือตายกันเป็นเบือครับแต่ว่ามาดาระครับคือแม่งเก่งแล้วก็แม่งเทพเวอร์มากครับตอนที่มาดาระเป็นเด็กครับในตอนนั้นเนี่ยยังเบิกเนตรวงแหวนไม่ได้ด้วยซ้ำครับแต่ว่าก็สามารถจัดการผู้ใหญ่ฝีมือดีจากตระกูลเซนจูไปได้หลายคนเลยนะซึ่งความเก่งกาจของอุจิวะมาดาระครับพ่อของฮาชิรามะยังยอมรับเลยนะครับว่าคนอย่างมาดาระเนี่ยถือว่าเป็นอัจฉริยะโดยแต่กำเนิดเลยครับคือแม่งเก่งตั้งแต่ยังเบิกเนตรไม่ได้ครับพอแม่งเบิกเนตรวงแหวนได้เบิกเนตรกระจกเงาหมื่นบุปผาได้นี่แม่งก็ยิ่งเก่งอัปเกรดขึ้นไปอีกหลายเท่าเลยครับและที่เจ๋งไปกว่าเนตรกระจกเงาหมื่นบุปผาคือแม่งสามารถเบิกเนตรสังสาราได้อีกนะครับไอตัวนี้นี่อารมณ์ประมาณว่าเทพทูครับเติมตังไปหลายพันกันเลยทีเดียวนะและเมื่อพูดถึงมาดาระแล้วครับเราก็ต้องพูดถึงฮาชิรามะด้วยเช่นกันครับไม่ว่ามาดาระจะเก่งแค่ไหนครับฮาชิรามะจะเก่งกว่าเสมอครับแม้แต่ในตอนเด็กก็เช่นกันครับในตอนที่ครอบครัวของมาดาระครับนั่นก็คือพ่อของมาดาระครับรวมถึงอิซึนะน้องชายของมาดาระเนี่ยครับกำลังจะปะทะกับพ่อของฮาชิรามะแล้วก็โทบิรามะครับกำลังจะไขว้กันแบบ3ต่อ3นะครับพ่อของมาดาระก็ได้ถามมาดาระนะครับว่า3ต่อ3ไหวไหมลูกมาดาระก็บอกว่ามันไม่ไหวแล้วครับพ่อครับฮาชิรามะเก่งกว่าผมหน่อยนึงครับถ้าเกิดว่าเราปะทะกันอย่างเงี้ยครับเราต้องแพ้แน่เลยครับพ่อก็เลยไม่ได้มีการไขว้กันนะฮะก็ถึงแม้ว่ามาดาระจะถูกเรียกว่าเป็นอัจฉริยะตั้งแต่เด็กก็ตามทีครับฮาชิรามะก็ต้องถูกยกย่องว่าเป็นอัจฉริยะเช่นกันครับเพราะว่าเก่งกว่าอัจฉริยะนะก็ต้องเรียกว่าเป็นโคตรอัจฉริยะขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะสำหรับฮาชิรามะฮะคนต่อมาครับอินดราลูกชายคนโตของเซียน6วิถีครับมีพลังเนตรที่แข็งแกร่งครับแล้วก็มีเซนส์ที่ยอดเยี่ยมมาตั้งแต่เด็กเลยครับจนถูกเรียกว่าเป็นอัจฉริยะนะฮะ อินดรานี่ก็ถือว่าเป็นต้นตระกูลนะของตระกูลอิจิวะนะครับเบิกเนตรวงแหวนได้เบิกเนตรกระจกเงาหมื่นบุปผาอะไรได้นะความเก่งกาจความบ้าพลังครับรวมถึงความเครียดแค้นในจิตใจก็ไม่ได้ต่างอะไรจากมาดาระเลยนะตัวนี้แล้วก็มาถึงคนสุดท้าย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 นะครับนินจาที่มีความรักในหมู่บ้านนินจาที่มีความรักในน้องชายตัวเองครับแต่ต้องมารับบทร้ายนะครับแหมน่าสงสารเขาจริงๆครับเขาคนนั้นก็คืออิทาจินั่นเองครับเอามาเป็นในตัวสุดท้ายเลยนะเป็นตัวละครที่ผมชอบมากที่สุดในการ์ตูนเรื่องนารูโตะแล้วครับก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ได้รับบทร้ายนะครับแต่ก็ไม่มีใครเกลียดเขาลงนะความอัจฉริยะของอิทาจินะครับเขาได้เป็นหัวหน้าหมู่ย่อยของหน่วยลับตั้งแต่อายุเพียง13ขวบเท่านั้นเองฮะคิดดูดิ13ขวบแม่งเป็นหัวหน้าของหน่วยลับครับคือเข้าหน่วยลับตอนอายุ13นี่แม่งก็เจ๋งแล้วนะแม่งเป็นหัวหน้าเขาอีกครับคิดดูครับตอนอายุ13นี่ผมยังเล่นแร็กนาร็อกตีโบลิ่งอยู่เลยนะยังเก็บเวลอยู่เลยนะอิทาจิเป็นนินจาที่ฉลาดครับแล้วก็สามารถมองเหตุการณ์ต่างๆได้อย่างทะลุปรุโปร่งตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับจนขณะที่ว่าโฮคาเงะรุ่นที่3ก็ได้ยอมรับในตัวอิทาจินะครับว่าถึงแม้ว่าอิทาจิจะมีอายุเพียง7ขวบครับแต่ก็ได้มีความคิดความอ่านอยู่ในระดับเดียวกับโฮคาเงะแล้วครับนั่นก็เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมอิทาจิถึงตัดสินใจฆ่าล้างครอบครัวตัวเองครับเหลือไว้เพียงซาสึเกะเท่านั้นนะเพราะว่าถ้าเกิดว่ายอมให้ตระกูลของตัวเองครับซึ่งเป็นตระกูลอุจิวะครับก่อกบฏในหมู่บ้านครับมันจะทำให้หมู่บ้านนั้นเสียหายมากครับนั่นก็เป็นการมองการไกลของอิทาจินะครับว่าการตัดสินใจแบบนี้ครับคือมันดีที่สุดแล้วนะฮะมองการไกลแบบสุดๆนะครับแล้วก็ตัดอารมณ์ส่วนตัวทิ้งแบบหมดเกลี้ยงเลยครับนี่ก็ถือว่าเป็นคนที่มีความคิดในระดับโฮคาเงะจริงๆนะเอาหมู่บ้านเป็นหลักเอาส่วนรวมเป็นหลักเลยนะครับนี่ก็คือ10นินจายอดอัจฉริยะที่ผมคัดมานะครับก็เรียกได้ว่าคัดมาแต่ตัวที่ผมชอบนะและที่ชอบมากที่สุดก็คืออิทาจินะรองลงมาก็คงจะเป็นชิกามารุนะ อัจฉริยะนะครับแต่ว่าก็จะเป็นนินจามาดกวนๆนิดนึงนะอัจฉริยะแต่ขี้เกียจอะไรประมาณนั้นนะชิกามารุคือมันเก่งมันฉลาดนะแต่มันขี้เบื่อง่ายนะครับก็ดูตลกตลกดีเหมือนกันนะและนอกจากนิสัยขี้เบื่อง่ายครับตระกูลดารานี่ก็ถือว่าเป็นตระกูลที่ผู้ชายนั้นมีอำนาจน้อยกว่าภรรยานะ เป็นตระกูลกลัวเมียนั่นเองเนี่ยทั้งที่ฉลาดนะ <laughs> พอพูดเรื่องนี้ขึ้นมารู้สึกว่าชิกามารุแม่งเท่น้อยลงทันทีนะเป็นเหมือนกันทั้งพ่อทั้งลูกนะตระกูลนาราเนี่ยฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบนินจายอดอัจฉริยะคนไหนที่ผมไม่ได้กล่าวมาในคลิปนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างนี้ได้เลยนะครับว่าเพื่อนๆชอบคนไหนครับแล้วก็ชอบเพราะอะไรนะครับเอาละครับเมื่อเราดูเนื้อหาการ์ตูนเสร็จแล้วครับเราก็ต้องมาดูสติกเกอร์ลายน้องแก้มป่องจอมป่วนไม่เรียกว่าดูดีกว่าเรียกว่าดูแล้วไม่มีคนซื้อนะเอาแต่ดูอย่างเดียวเรียกว่าซื้อนะ ดูการ์ตูนเสร็จแล้วเราก็ต้องมาซื้อสติกเกอร์ไลน์นะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีซื้อด่วนเลยนะครับเอาละครับไปที่ช่วงต่อไปครับถามดีๆตอบกวนๆครับคอมเมนต์แรกครับบอกว่าพี่ทำไมไอ้ลูกกลมๆสีดำที่อยู่ข้างหลังของพลังสถิตร่าง10หางถึงได้สามารถทำลายร่างของสัมภเวสีคืนชีพได้ครับ แฮชแท็กอยากรู้ ก็ไอตอนที่มันเป็นพลังสถิตร่าง10หางเนี่ยมันก็เป็นแบบมีพลังแบบเดียวอะรูปแบบเดียวกับเซียนหกวิถีครับซึ่งมันเป็นพลังที่สามารถที่จะ ลบล้างวิชานินจาได้ครับเพราะฉะนั้นครับถึงแม้ว่าจะเป็นร่างสัมภเวสีคืนชีพโดนเข้าไปก็ไม่สามารถที่จะฟื้นสภาพได้ครับมันโดนลบไปทั้งอย่างนั้นครับเหมือนกับโฮคังเงะนะฮะโฮคังเงะรุ่นที่4ไงคือโดนเข้าไปด้วนทั้งสองแขนเลยนะครับก็ตามนั้นนะครับผมพี่ครับทำไมไม่ทำคลิปว่าหัวหน้ายามาโตะหายไปไหน ยามาโตะเหรอมันหายไปไหนวะมันก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับก็คอยจับตามองโอโรจิมารุอยู่ครับก็แค่นั้นแหละครับผมอินดรากับมาดาระคนเดียวกันป้าข้อมูลมั่วๆแหมมีการมาด่าเราว่าข้อมูลมั่วอีกนะฮะถึงแม้ว่าบางครั้งจะพูดผิดพูดถูกไปก็ตามทีนะแต่ว่าอินดากับมาดาระมันคนละคนกันนะไม่มั่วนะ อินดามันเรียกเข้าใจง่ายทำความเข้าใจง่ายเลยครับคืออินดาเนี่ยจะเปรียบว่ามันเป็นต้นตระกูลของอุจิวะก็ว่าได้นะส่วนมาดาระครับก็เป็นคนแบบลุกยุคจะเรียกว่าไงครับยุคลูกยุคหลานอะไรอย่างนั้นแล้วก็ว่าได้นะซึ่งมาดาระเนี่ยมันเป็นการกลับชาติมาเกิดใหม่ของอินทรานะครับอย่าเรียกว่ามันเป็นคนเดียวกันนะครับเพราะมันเป็นคนละคนกันนะครับผมไม่ได้มั่วนะจ๊ะน้องจ๊ะคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าพี่ถ้านางาโตะปะทะกับโอบิโตะร่างปกติใครจะชนะครับแหมเล่นถามซะยากเลยนะนางาโตะเหรอนางาโตะ ร่างปกติกับโอบิโตะร่างปกติเหรอเอาสมมุติร่างปกติแบบไหนไม่มีหลายปกติมากเลยอะ เอาสมมติว่าร่างปกติของตัวเองในโหมด full version ก็แล้วกันนะสมมติว่านางาโตะในตอนที่แบบมีพลังของเพนหกวิถีด้วยตัวคนเดียวนะเหมือนกับตอนที่มันถูกเรียกขึ้นมาด้วยสัมภเวสีคืนชีพกับโอบิโตะสมมุติว่าเป็นโอบิโตะแบบ full power แบบได้พลังมาแบบเต็มเปี่ยมอะโอบิโตะแบบมีเนตรสองข้างแล้วเรียกซูซาโนโอะได้นะถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบเป็นพลัง full version กันในลักษณะนี้นะโอบิโตะมีดวงตาสองข้างเรียกซูซาโนโอะอะไรได้เนี่ยผมชอบโอบิโตะมากกว่านะครับเพราะก็ยังไงก็มองว่าคาถาซูซาโนโอะนะครับเอาอะไรไปต่อสู้เนี่ยค่อนข้างยากนะถึงแม้ว่าจะเป็นเพนหกวิถีนะแล้วยิ่งซูซาโนโอะของโอบิโตะครับแม่งใช้ดาวกระจายคาบุยได้ครับ เรียกได้ว่าเป็นซูซาโนโอะไร้เทียมทานเลยนะตัวนี้ถ้าต่อตามความคิดเห็นส่วนตัวนะครับชอบโอบิโตะมากกว่านะครับคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าความสามารถของคามุยมันแบ่งเป็นตาซ้ายกับตาขวานะครับตาซ้ายของคาคาชิที่ใช้คามุยสามารถใช้ได้โดยการเพ่งมองไปที่วัตถุนั้นจากระยะไกลส่วนตาขวาที่อยู่กับโอบิโตะความสามารถทำให้ตัวเองอยู่ในอีกมิติได้แต่จะส่งวัตถุแบบคาคาชิต้องสัมผัสกับวัตถุนั้นถ้าตาสองข้างอยู่ครบก็จะได้ความสามารถแบบทั้งสองอย่างและสามารถเปิดวิชาเทพวายุที่ต่างออกไปจากเทพวายุคนอื่นคือเทพวายุที่ใช้คาถาเท คาถาย้ายมิติได้โกงที่สุดในบรรดาเทพวายุทั้งหมดถ้าเทียบกันแล้วนะครับอันนี้ขอบคุณสำหรับข้อมูลมากนะอันนี้ผมก็ไม่เคยลงลึกในเรื่องข้อมูลเหมือนกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคามุยของโอบิโตะกับคาคาชิเนี่ยคือมันแบ่งแยกกันด้วยเรื่องของตาซ้ายตาขวาอะไรอย่างนี้นะถ้าเกิดว่าข้อมูลเป็นจริงตามนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับนะได้ความรู้ดีๆได้ข้อมูลดีๆกันเลยทีเดียวนะสำหรับคอมเมนต์นี้นะสาระล้วนๆทำไมพี่ชอบพูดชื่อคาคาชิว่าคุณครูมันดูแปลกๆเอ้าก็ไม่ให้เรียกว่ามันคุณครูแล้วจะให้เรียกว่าอะไรนะครับก็มันเป็นคุณครูคาคาชิอะนะ <laughs> ถามแปลกๆคอมเมนต์นี้ผมว่าการที่เรียกคาคาชิว่าครูคาคาชินี่คือมันไม่แปลกหรอกนะครับขนาดนารูโตะเนี่ยยังเรียกยามาโตะว่าเป็นหัวหน้าอยู่เลยนะทั้งที่นารูโตะนี่คือเป็นโฮคาเงะไปเรียบร้อยแล้วนะแต่ยังเรียกยามาโตะว่าเป็นหัวหน้าอยู่เลยนะ <laughs> ไม่แปลกหรอกนะครับก็เป็นคำเรียกธรรมดานะครับอย่าไปคิดอะไรมากดิฮะคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าผมว่าให้นารูโตะเนี่ยจบแบบนี้ก็ดีแล้วคางูยะคือบอสสุดท้ายถ้ามีต่อใครจะเป็น last boss ผมคิดไม่ออกเลยอีกอย่างให้อาจารย์แกพักดีแล้วเผื่อแกเป็นอะไรไปจะค้างคาแบบ Hunter Hunter นะครับHunter Hunter ก็คนเขียนยังไม่ไปนะครับก็ยังเขียนอยู่ <laughs> อย่าพูดอย่างนี้เลยครับเดี๋ยวเขาหยุดเขียนอะไรขึ้นมาอีกนี่ตอนนี้ผมกำลังอ่าน Hunter Hunter อยู่นะแล้วน้องมาพูดอย่างนี้เริ่มเสียวๆแล้วนะเดี๋ยวไม่ใช่ว่ากลับมาเขียนตอน2ตอนแล้วพักยาวอีกนี่งานเข้าเลยนะค้างเติ่งอีกแล้วนะ <laughs> นะ Hunter Hunter นี่แม่งเป็นการ์ตูนที่แบบโอ้มันก็มันนะแต่คนเขียนนี่ลีลาเยอะเหลือเกินนะเดี๋ยวเขียนเดี๋ยวพักเดี๋ยวเขียนเดี๋ยวพักนะก็ว่ากันไปนะตามสุขภาพของคนเรานะแต่สำหรับเรื่อง last boss นะครับ มันจะมีอยู่ตอนหนึ่งนะซึ่งเป็นประเด็นนะคือ ไอซาสึเกะครับที่ปัจจุบันนี้เนี่ยไปปฏิบัติภารกิจนอกหมู่บ้านครับพึ่งตามรอยคางูยะอะไรประมาณนี้นะสำหรับซาสึเกะครับมันจะมีอยู่ตอนพิเศษนะที่ซาสึเกะเนี่ยบอกว่าซาสึเกะเนี่ยมีข้อมูลว่าในตอนสมัยของคางูยะครับมันมีบางอย่างครับที่เป็นภัยคุกคามแม้แต่กับตัวของคางูยะเองครับคือมันมีสิ่งที่มันเป็นอันตรายต่อตัวคางูยะครับคิดดูนะครับคางูยะนี่แม่งเก่งขนาดไหนครับมันยังมีบางสิ่งบางอย่างที่คางูยะนะครับเกรงกลัวอะไรประมาณนั้นนะผมก็เข้าใจแล้วก็เดาเอาเองนะครับว่าไอสิ่งที่ซาสึเกะพูดอยู่สิ่งนั้นครับอาจจะเป็น last boss ในภาคของ boruto ก็เป็นได้นะนะก็ต้องรอดูกันตอนต่อไปครับว่าความเป็นจริงนี้ครับจะมีมากน้อยสักแค่ไหนครับก็เป็นการคาดเดาของผมนะฮะเดากันไปก่อนนะฮะคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าทำไมอิทาจิต้องฆ่านางาโตะตอนที่สู้กับนารูโตะแล้วก็บีอะครับก็เพราะว่านางาโตะตอนนั้นมันควบคุมตัวเองไม่ได้นะครับมันเป็นสัมภเวสีคืนชีพนะครับคนที่ควบคุมนางาโตะก็คือคาบุโตะนะฮะและคาบุโตะมันก็จะจับ9หางแล้วก็จับ8หางนะครับ และเกือบจะโดนฆ่าแล้วด้วยนะครับอิทาจิก็จำเป็นจะต้องเก็บนางาโตะลูกเดียวนะครับถ้าอิทาจิไม่เก็บนางาโตะคือยังไงก็หยุดไม่ได้อยู่แล้วนะวิธีที่จะจัดการกับคาถาสัมภเวสีคืนชีพคือก็ต้องสะกดนะครับแล้วอย่างนารูโตะคือมันสะกดเป็นที่ไหนมันไม่มีคาถาสะกดนะนารูโตะอะฮะแล้วอิทาจิก็จัดการสะกดด้วยคาถาด้วยดาบโทซึกะนะครับนั่นถึงจะหยุดนางาโตะได้นะครับก็เหตุผลตามนี้นะจ๊ะนะครับจำเป็นต้องฆ่านะครับถ้าไม่ฆ่านางาโตะนะครับนางาโตะก็จะฆ่านารูโตะนะฮะ คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าอินดานี่มันจะเป็นประเทศครับปลอขำๆอินดาเป็นประเทศอะไรน้องครับไม่มีครับมีแต่ประเทศอินเดียนะ <laughs> นี่มามุกเอาฮาหรืออะไรนี่มุกหรือเปลือกหอยก็ไม่รู้นะจบคอมเมนต์มันซะอย่างนี้เลยดีกว่าเจอคอมเมนต์นี้ฮะจบนะครับผมคอมเมนต์สุดท้ายแล้วนะคอมเมนต์นี้ตัดจบกันดื้อๆอย่างนี้แหละก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ <laughs> งงเหมือนกันนะกับคอมเมนต์เมื่อกี้นะฮะก็เดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้าครับกับ KOMNA Channel ครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ